เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่อะ
โดนแก้วบาดตรงไหนหรือเปล่า
ไม่เป็นไม่เป็นนี่ฉันไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไรแล้วนะ โอ้
แล้วทำไมคุณมากองอยู่ตรงนี้ฮะ
ก็ฉันหิวน้ำฉันก็เลยจะไปหยิบน้ำกินแต่เผอิญว่า แก้วน้ำมันอยู่ไกลจากมือฉันไปหน่อยอะ
แล้วทำไมคุณไม่กดออดเรียกพยาบาลให้เขาเข้ามาช่วยเรา
เรียกพยาบาล จะให้ฉันเรียกพยาบาลคนไหนอีกอะฉันเนี่ยนะกดเรียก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 จนไม่มีพยาบาลคนไหนเขาอยากเขามาคุยกับฉันแล้ว ไม่ต้อง ลุกเองได้
คุณมา
เอ้ยบอกไม่ต้อง โอ๊ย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  โอ๊ย นี่ ทำได้ไง เอ้ยไม่ต้อง ยกเอง
ทำไมคุณถึงไม่ให้ใครมาเฝ้าล่ะ คุณจะได้ไม่ต้องมาอยู่คนเดียวไง
ก็เพราะว่าฉันอยากอยู่คนเดียวไง ฉันถึงไม่อยากให้ใครมาเฝ้า
ทำไมล่ะครับ ตามปกติแล้วเนี่ยคนไข้เขาต้องอยากมีคนมาดูแลทั้งนั้นแหละ โดยเฉพาะคนในครอบครัว คุณไม่รู้สึกแบบนั้นหรอ
คนในครอบครัวของฉัน จะใครอ่ะ ฉันก็มีแค่พ่อกับแม่ แม่ฉันก็ต้องไปดูแลคุณพ่อตามคำสั่งของคุณไง ส่วนพ่อฉันเขาก็ คงไม่อยากมานั่งเสียเวลากับฉันหรอก
ทำไม คุณถึงได้รู้สึกว่า พ่อคุณเขาจะคิดว่าการมาดูแลคุณเป็นการเสียเวลาล่ะ
ก็เพราะว่าพ่อฉันเขาคิดแบบนั้นไง คุณไม่รู้อะไรหรอก ฉันนี่แหละ คือความเสียเวลาที่สุดในชีวิตของพ่อ
ทำเหมือนไม่รู้สึกมันก็ยิ่งรู้สึกมันบาดลึกซ่อนอยู่ข้างใน ยิ่งก่อให้สูงเท่าไรก็เหมือนกำแพงยิ่งแตกและร้าว ไม่รู้จะพังลงเมื่อไได้แต่กลั้นอารมณ์กดมันไว้ เพื่อจะรอวันได้เริ่มต้นใหม่ จะปันพ้นมันไปไว้ ต้องพยายามลบความปวดร้าวให้มันเลือนให้หมดไป แต่ก็ยังเวียนวนและไม่มีวี่แววหายไป ภายในกำแพงที่สร้างไว้จะมีใครบ้างไหมเห็นที่ฉันเป็น